ฉัน Sonic ลูกบอลน้ำเงินเต็มไปด้วยซุปเปอร์พลังงานในมาดอันหล่อเหลาแบบไร้ที่ติ และเพื่อจะช่วยโลกที่ผมอยู่ ผมต้องมายังโลกของคุณ นี่ที่ไหน แล้วปีอะไร แล้วใครเป็นนายก
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับกลับสู่ Life is a Movie เพราะชีวิตติดหนัง X ไปที่ชอบที่ใช่ครับผม ใน อี พี นี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์การได้ชมภาพยนตร์ครั้งแรก กับภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog ซึ่งหลายคนอาจจะเคยตกหลุมรักเจ้า Sonic ในประสบการณ์ของการเล่นเกม เมื่อครั้งเยาว์วัย และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เจ้า Sonic ได้ออกสู่สายตาผู้ชมในรูปแบบของภาพยนตร์ที่เราจะสามารถสัมผัสความเท่ ความรวดเร็วของมันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และก็ภาพกราฟิกนั้นเนียนตาใช้ได้เลยทีเดียว และยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เราจะเลือกชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซึ่งจะทำให้อรรถรสของภาพยนตร์เรื่องนี้ มีการสั่นไหวของตัวละคร มีน้ำที่พุ่งเข้าหน้า และก็มีแสงฟ้าผ่าออกมาในช็อตที่เจ้า Sonic เปล่งพลัง โอ้โห แค่คิดแค่นี้ ความรู้สึกก่อนดูของผมก็ตื่นเต้นมากเลยแหละครับ ขอบอกเลยนะครับว่าใครที่เคยตกหลุมรักเจ้า Sonic ในบทบาทของเกมมาแล้ว ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆ และถ้ายิ่งดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ แล้วซะด้วย ความมัน ความเร็ว อรรถรสต่างๆ จัดเต็ม โดยเรื่องราวของหนัง Sonic the Hedgehog เขาว่ากันว่าจะ base เนื้อเรื่องมาจากวิดีโอเกมต้นฉบับ แล้วก็มีการปรับแต่งให้สนุกและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณพร้อมแล้ว ลองมาฟังความรู้สึกของผมกันดูไหมครับ หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog ในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ออกมาสดๆร้อนๆว่าจะรู้สึกอย่างไร และจะทำให้คุณตัดสินใจเลือกชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในระบบไหน และมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนการตัดสินใจที่จะเลือกชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในระบบธรรมดาก็เป็นได้ เพราะว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ คือระบบที่ตอบสนองเรื่องอรรถรสและก็ feeling ในการดูหนังอย่างจัดเต็ม ว่าแล้วผมขออนุญาตเข้าไปดูหนังก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหนังจบนะครับผมวิว
สวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วครับกับ Life is a Movie เพราะชีวิตติดหนังครับ วันนี้เรายังติดอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผมเป็นวันพฤหัสเป็นวันแรกเลยแหละ ที่หนัง Sonic เข้าฉายแล้วได้มีโอกาสไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์กับแฟนมานะครับความรู้สึกแรกที่ออกมาจากโรงภาพยนตร์ก็รู้สึกประทับใจนะกับกับสิ่งที่เสียเงินไป สามร้อยยี่สิบ บาทกับเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์ ซึ่งเราจะได้เห็นเจ้า Sonic เนี่ยวิ่งนะฮะแล้วก็เก้าอี้มันก็เคลื่อนไหวไปตามที่ Sonic วิ่งด้วย แล้วก็มีลมด้วย มีลมเกิดขึ้น มีลมปะทะหน้าเรา มีการสั่นของเก้าอี้ มีการโยกของเก้าอี้ไปตามสิ่งที่ตัวละครเคลื่อนที่อยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความมีเสน่ห์ของตัวละคร Sonic นั่นแหละ character ของมันเนี่ยมีความน่ารัก ด้วยบทด้วย dialogue สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย มันดูเป็นแบบ เออ มันดูเป็นธรรมชาติมากนะ แล้วก็เรื่องย่อง่ายๆ ก็คือแบบ Sonic เนี่ยเขามาอยู่ที่โลกของเรา มาเจอมนุษย์คนหนึ่งที่ที่ต้องมาร่วมชะตากันในการที่หนีการตามล่าของ Sonic จากด็อกเตอร์โรบอนิก ด็อกเตอร์โรบอนิกเนี่ยคือแบบว่าเป็น บ้าเลยแหละ บ้าคลั่งเทคโนโลยีอย่างน่าเลือดเลย แล้วก็ตามหาตัว Sonic เพื่อที่จะเอาพลัง Sonic เนี่ยมายึดครองโลก โดยการที่แบบใช้เทคโนโลยีของตัวเองในการจับ Sonic มาให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะได้เห็นว่าแบบมิตรภาพระหว่างคนกับเจ้าปีศาจสีน้ำเงิน หลายคนก็เรียกมันว่าเป็นต่างดาวด้วยซ้ำเราก็จะได้เห็นว่าเออจริงๆแล้วเวลาที่ Sonic ออกมาจากวิดีโอเกมแล้วเข้าสู่โลกของเราที่เป็นโลกของความเป็นจริงอ่ะมันจะมีใครช่วยเขาไหมมันจะมีคนช่วยเขาจริงๆไหมด้วยความที่เขาใช้ความเร็วใช้พลังของตัวเองในการวิ่งหนีสิ่งต่างๆที่ตามล่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นคนที่มาตามจับอุปสรรคอะไรต่างๆเขาไม่เคยใช้มันในการต่อสู้เลยในหนังเรื่องนี้มันกำลังจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะคุณมีพลังนะคุณมีพลังมากมายคือมันมีการเอาขนของ Sonic เนี่ยไปจับพลังดูด้วยว่าพลังมันมีพลังไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งหนังเรื่องนี้พอมันจับไปปุ๊บมันก็รู้เลยว่าพลังเป็น infinity มากจนทำให้ด็อกเตอร์โดมาดิกเนี่ยอยากได้ตัว Sonic มาแล้วทีเนี้ยพอเขามีมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่เขาไม่เคยมีมาก่อนเขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ใช้พลังเนี้ยไปกับการวิ่งหนีปัญหาอีกแล้วเขาจะใช้พลังนี้ไปกับการปกป้องมิตรภาพปกป้องคนสำคัญที่เขารักแล้วก็อยู่บนโลกได้อย่างมีความสุขเออซึ่งเอาจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะแล้วก็ความอบอุ่นมิตรภาพการช่วยเหลือกันที่เกิดขึ้นภายในระยะเวลาสั้นๆ สองสาม วันที่บนโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันดูอบอุ่นมากอืมแล้วก็ character ของ Sonic ที่เราเห็นกันในวิดีโอเกมอ่ะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นมันในโลกของความเป็นจริงในโลกของเราจริงๆอ่ะก็เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยมีขนด้วยมีอะไรด้วยเรียบร้อยแล้วก็แบบมีความน่ารักมากๆเราไม่เคยจินตนาการภาพออกเลยอ่ะว่า Sonic เวลาที่เป็นวิดีโอเกม ทู ดี ที่เราเห็นมันแบนๆเงี้ยออกมาในโลกของเราจริงๆที่เห็นแบบสามร้อยหกสิบองศามันสวยงามอ่ะมันมีความน่ารักมันมีความทะเลนพูดได้ทั้งวันมันน่าสนใจมากครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้คือถ้าต้นปีนี้ไม่นับหนังเรื่องอื่นๆนะที่เคยดูมาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนี่คือหนังอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับผมในช่วงนี้แล้วก็แน่นอนว่าฉากสปอยสุดท้ายก็จะมีคำถามอีกว่าจะได้ทำต่อไหมเอาจริงๆคือถ้าใครไม่อยากดูตรงนี้ก็ข้ามไปนะฮะก็บอกว่าได้ทำต่อแน่นอนได้กลับมาวิ่งโลดแล่นอีกแน่นอนเพราะว่าตัวร้ายเนี่ยยังไม่ตายตัวร้ายยังคงมีชีวิตรอดแล้วก็มีเพื่อนสายพันธุ์เดียวกันกับ Sonic เนี่ยมายังโลกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาตามหา Sonic แต่ทีเนี้ยไม่ใช่ผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงซึ่งเขาจะมาตามหา Sonic แล้วก็ความวุ่นวายก็ยังไม่จบเท่านั้นเพราะว่าตัวร้ายก็ยังไม่ตายก็ยังคงตามล่าหา Sonic ต่อไปสิ่งที่อยากจะฝากไว้ท้ายคลิปนี้คือเวลาที่คุณจะเลือกดูหนังไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับถ้าสมมุติว่าเรื่องนั้นเนี่ยมีระบบหลายระบบให้เลือกนะเช่นเรื่องนี้ก็คือมันมีระบบธรรมดา โฟร์ ดี เอ็กซ์ แล้วก็เป็นระบบพิเศษอันนี้เป็น Enigma หรือเป็นอะไรที่มันเป็นโรงแบบพรีเมียมหน่อยอะไรเงี้ยผมอยากให้คุณโฟกัสในตัวเองก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการอะไรจากหนังเรื่องนี้ถ้าเราต้องการอรรถรสที่มากกว่าคนอื่นต้องการการเคลื่อนไหวของตัวละครต้องการลมต้องการแสงไฟ หรือต้องการเอฟเฟกต์ที่มันค่อนข้างจะสมจริงนิดนึงนะผมใช้คำว่าคุณต้องเลือกระบบนิดนึงเพราะวินาทีที่คุณนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ดูหนังเรื่องนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีแสงไฟออกมาทำไมมันไม่มีฟ้าผ่าออกมาในช็อตที่โดนสาดน้ำทำไมไม่มีน้ำโดนหน้าฉันเลยทำไมการที่แบบมันวิ่งไปแล้วเรายังนั่งอยู่เฉยๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันขาดอรรถรสไปสำหรับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ กับเรื่องนี้ผมว่าจริงๆมีคำถามว่าทำไมถึงต้องเอาเรื่องนี้เข้ามันเป็นหนังการ์ตูนทำไมถึงต้องเอาเข้าคือดูจบออกมาแล้วเข้าใจเลยว่าการที่เอาหนังเรื่องนี้เข้า โฟร์ ดี เอ็กซ์ เพราะว่า เอฟเฟกต์ แอคชั่นของตัวละครเงี้ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ มากแล้วก็ใครที่ยังพอมีเวลาอยู่เสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าช่วงเวลาไหนว่างๆก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็วันอังคารเนี่ย โฟร์ ดี เอ็กซ์ เขาก็จะมีหนึ่งแถมหนึ่งด้วยใครหลายๆคนที่ไม่อยากจ่ายแพงแต่อยากดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ ก็แนะนำให้ไปวันอังคารนะครับโอเค เรียบร้อยครับจบแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะแล้วเราก็จะกลับมาใหม่ใน อี พี หน้ากับผมมาติดตามกันว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับแล้วก็เข้าไป subscribe เราใน YouTube ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ